สุดอาลัย อดีตคู่ขวัญ เวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์อาลัยแตงโม เคยสร้างความสุขให้โลกนี้ เวียร์ ศุกลวัฒน์เป็นคนบันเทิงอีกรายที่ออกมาโพสต์ข้อความอาลัยกับแตงโม นิดา หลังเคยร่วมงานและเป็นเพื่อนกันมาหลายปี โดยหนุ่มเวียร์ได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งว่า เพื่อนสร้างความสุขให้โลกใบนี้ และเป็นที่รักของทุกคนมาโดยตลอด โดยเฉพาะครอบครัว มันเร็วเกินไป หลับให้สบายนะโม RIP โดยหลังจากที่โพสต์ไปแล้ว มีหลายคนแห่เข้ามากดไลค์กันเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com